วันนี้เป็นวัน เริ่มแรก ของโครงการ อบรม ธรรมปฏิบัติ สมถวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ หลักสูตรพระวิปัสสนาจารย์ ซึ่ง ตลอดระยะเวลาการอบรม กระผมจะได้ อาราธนาพระมหาเถระ หรือพระเถระผู้ทรงคุณวุฒิ มาบรรยายหลักธรรม ที่สำคัญ ที่ใช้ประกอบ การศึกษาสัมมาปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญา ให้เจริญแก่กล้าขึ้นเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา อันมีรายละเอียด อยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด มีเนื้อหาสาระ ตาม หลักและวิธีปฏิบัติ สติปัฏฐานทั้งสี่ คือการมีสติพิจารณาเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิต และเห็นธรรมในธรรม เป็นทั้งณ ภายในและณภายนอก ตามที่ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อ วัดปากน้ำภาษีเจริญสดจันทสโร ท่านได้ปฏิบัติได้ผลดีแล้วแนะนำสั่งสอนศิษยานุศิษย์ ให้ศึกษาและปฏิบัติตาม รอยบาทพระพุทธองค์ ปรากฏผล แก่ผู้ที่ ตั้งใจศึกษาสัมมาปฏิบัติ ด้วยอิทธิบาทธรรม แล้วได้รับผลดี หลายประการ ทั้ง ในระดับโลกียะ และโลกุตระ ที่กระผมเอง เมื่อได้เข้าไปสัมผัส คือไปศึกษาปฏิบัติธรรม ที่สำนักวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลังจากที่ ได้ศึกษา หลักธรรมและวิธีปฏิบัติ จากสำนักต่างๆที่มีปรากฏเป็นเอกสาร แล้วเห็นว่า การปฏิบัติธรรมคือสมถวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ ที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านปฏิบัติได้ผลดีและ แนะนำสั่งสอน ถ่ายทอดสืบต่อกันมานั้น ถูกต้องทั้งหลักธรรม ถูกต้องเหมาะสม ทั้งวิธีการปฏิบัติให้ได้ผลดีมีประสิทธิภาพสูง ทั้งในขั้นสมถะ ภาวนาและในขั้นวิปัสสนาภาวนา ให้สามารถทั้งเข้าถึง ทั้งรู้ทั้งเห็น และเป็น กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม ตั้งแต่ภายนอกคือส่วนหยาบ ถึงณภายในคือส่วนละเอียดต่อไปจนสุดละเอียด ผ่าน หรือเข้าถึง คุณธรรมในระดับมนุษยธรรม แล้วอาศัยคุณธรรมในระดับนั้นเป็นบาทฐาน เจริญภาวนาต่อไป เข้าถึงเทวธรรมพรหมธรรม และถึงพุทธธรรม ไปตามลำดับ ที่ปฏิบัติได้ ซึ่งรายละเอียดในวิธีการปฏิบัตินั้น กระผมจะได้ ชี้แจง ทั้งหลักธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และวิธีปฏิบัติตามรายละเอียดดังกล่าว เป็นขั้นๆไปทุกวัน รวม12วัน และที่กระผมเอง ได้ประสบ และได้ข้อมูล จากผู้ที่ปฏิบัติได้ผลดีมาแล้ว ปรากฏผลว่าธรรมะปฏิบัตินี้ บังเกิดผลดีแก่ผู้สนใจศึกษาสัมมาปฏิบัติด้วยอิทธิบาทธรรม เป็นอย่างสูง สองประการใหญ่ คือหนึ่ง เมื่อปฏิบัติ ได้ผลดีตามสมควรแก่ภูมิธรรม ให้สามารถเข้าถึงรู้เห็นและเป็น คุณธรรมที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป จากมนุษยธรรมถึงเทวธรรมถึงพรหมธรรม โดยการปฏิบัติเข้าถึงทั้งรู้ทั้งเห็น กายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม เป็นทั้งณภายนอกคือส่วนหยาบ ตั้งแต่ของกายเนื้อของกายมนุษย์หยาบ เป็นทั้งณภายในที่ละเอียดละเอียดต่อไป คือกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ทิพย์ละเอียดกายรูปพรหมรูปพรหมละเอียด และอรูปพรหมอรูปพรหมละเอียด โดยเมื่อเข้าถึงคุณธรรมแต่ละชั้นละชั้น ของแต่ละกาย ซึ่งประกอบด้วยกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม คุณธรรม ที่เป็นบาทฐาน ที่เข้าถึงรู้เห็นและเป็นแล้วนั่นเป็นบาทฐานให้เข้าถึงคุณธรรมที่สูงขึ้นไปตามลำดับ นี้แหละให้ผลดีแก่ผู้ปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปฏิบัติที่เข้าถึงพุทธธรรม ให้สามารถ พิจารณาเห็นสภาวะธรรม กล่าวคือสภาวะของสังขารทั้งปวง ที่เป็นอุปาทินกะสังขารคือสังขารที่มีชีวิตมีวิญญาณครอง ของสัตว์โลกทั้งหลาย และทั้ง อนุปาทินกะสังขารสังขารที่ไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณครอง บรรดาที่มีและเป็นไปในภพสามคือในกามภพรูปภพอรูปภพนี้ทั้งสิ้น เห็นชัดเจนว่าเป็นสภาพไม่เที่ยง เรียกว่าอนิจจตา ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นาน ชื่อว่าทุกขตา และลงท้ายแตกสลายหมดสภาพเดิมของมันไปหมด ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระ ในความเป็นตัวตนบุคคลเราเขาของเราของเขา หรือของใครแต่ผู้ใด อย่างเที่ยงแท้ถาวร ทั้งสิ้น เลย ชื่อว่า อนัตตา คือสภาพที่มิใช่ตัวตน ตามที่เป็นจริง ด้วยการที่ได้ทั้งเห็นและทั้งรู้ ด้วยปัญญา ด้วยมังสะจักษุหรืออายตนะ ของกายมนุษย์ ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ จนถึงอายตนะภายในที่ละเอียด ของทิพย์พรหมอรูปพรหม และของพุทธธรรม ต่อไปตามลำดับ อย่างละเอียดละออกว้างขวาง ตามรอยบาทพระพุทธองค์ และนี้ เป็นบาทฐานเป็นเหตุปัจจัย ให้ เจริญปัญญาเห็นแจ้งรู้แจ้ง สูงยิ่งขึ้น ไปถึงอริยสัจสี่ ความจริงอย่างประเสริฐสี่ประการในเรื่องของทุกข์ เรียกว่าทุกขสัจ เหตุแห่งทุกข์สมุทัยสัจ สภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับ นิโรธสัจ ตลอดไปถึงมรรคผลนิพพาน และผลทางปฏิบัติ ให้ถึงความเจริญสันติสุขและถึงความพ้นทุกข์ อย่างถาวรชื่อว่า มรรคสัจ ตามที่เป็นจริง แปลว่าให้ได้ทั้งรู้ทั้งเห็น รวมเป็นปัญญาอันเห็นแจ้ง ในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง นี้เป็นทางมรรคผลนิพพาน ตามรอยบาทพระพุทธองค์เลยทีเดียว ไม่ใช่แต่เพียงการ รู้จากตำรา หรือท่องจำแล้วมาพูดกัน แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสความรู้เห็นนี้ ที่จะนับเนื่องเข้าเป็นวิปัสสนา ปัญญานั้น ต้องเห็นด้วยปัญญา ดังที่พระพุทธองค์ตรัส สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะธาปัญญายะปัสสติ อะถะนิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา เมื่อใดที่พระโยคาวจร พิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวง ไม่เที่ยง และพระคาถาต่อไปว่าสัพเพสังขาราทุกขาติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะธาปัญญายปัสสติ อะถะนิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา เมื่อใดที่พระโยคาวจรพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นเธอย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ นี้เป็นทางแห่งความหมดจด นี่แหละ แม้เพียงพระพุทธดำรัสเท่านี้ ถ้าเพียงแต่คิดผิวเผิน มีโอกาสผิดพลาดได้ แต่ถ้าเข้าไปรู้ไปเห็น สภาวะของธรรมชาติตามที่เป็นจริง ตามรอยบาทพระพุทธองค์ ได้ไปเห็นสภาวะธรรม ตามพระพุทธดำรัสนี้ และเห็นละเอียดลึกซึ้งต่อไป ถึงสภาวะ หรือลักษณะ ของธรรมชาติที่ตรงกันข้ามกันคือที่ไม่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง คือวิสังขาร คือพระนิพพาน แล้วเราจะเห็นชัดเจนด้วยปัญญาเลยทีเดียว คือที่ได้ทั้งรู้ทั้งเห็นว่าเป็นอย่างไรกันแน่ นี่กล่าวในเบื้องต้นเฉพาะในส่วน ของความรู้เห็นด้วยปัญญา ที่พระพุทธองค์ตรัสในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร